สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมควรนาคศิลา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านพลาสติกสีรุ้ง
วันนี้เราพากันมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านพลาสติกสีรุ้ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยทางกลุ่มจะเป็นการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก โดยสมาชิกในกลุ่มไม่จำเป็นต้องมาอยู่รวมตัวกัน แต่สามารถทำงานได้ที่บ้าน พร้อมๆกับการทำงานบ้านได้เลยค่ะ
ตะกร้าจ่ายตลาด กระเป๋าช้อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ป้าจะทำตามที่ลูกค้าต้องการว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้ป้าก็ทำไป คือเขาต้องการแล้วเราทำให้เขาได้เขาก็สั่งเราได้บ่อยๆ
นอกจากการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกแล้ว กลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านพลาสติกสีรุ้ง ยังมีการนำสินค้าของสมาชิกในกลุ่มมาวางขาย เช่น ไข่เค็ม มะม่วงดอง มะนาว ทองม้วน สามารถทำให้คนที่ผ่านไปมาซื้อกลับติดไม้ติดมือไปทานได้เลยค่ะ นอกจากสินค้าจะน่าซื้อกลับติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านพลาสติกสีรุ้ง ยังมีรางวัลต่างๆ การันตีคุณภาพอีกด้วยค่ะ